ซื้อปลาหมอกับกบนะคะ ตรงนี้มีปลาหมอมีปลาไหล มีกบนะคะ เราได้ปลาดุกแล้วนะคะเราก็จะซื้อ เพิ่มไปอีกนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ ทำอะไรจะได้เฮงๆปังๆนะคะ วันนี้จะปล่อยปลาดุกปลาหมอกบนะคะ เดี๋ยวไปถึงที่ปล่อยแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ เราซื้อปลาหน้าเขียงกันนะคะ เข่งกบ กบอยู่ข้างในค่ะ คราวที่แล้วปล่อยเต่าไปแล้วกับปลาดุกคราวนี้ปล่อยปลาดุกกับ ปลาหมอ กับ กบค่ะรอบนี้ เราวันนี้ปล่อยปลาปล่อยสัตว์แล้วเราก็จะงดเนื้อสัตว์นะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดเนาะ เกิดวันอังคารก็จะปล่อยวันอังคารนะคะ แล้วก็งดวันพระด้วย2 วัน นะคะเนี่ยน้องเขากำลังทำให้ เขาจะใส่กบค่ะเขาเอาตะข่ายมาใส่กบ เดี๋ยวไปถึงที่ปล่อยแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะ